สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านสบายดีมาทุกคนทุกคน พอๆกันคือเก่าพี่น้องสองน้องพายุพอๆกันยาม เช้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้กัน พ่อแม่พาลุย ลุยป่าลุยดง จักสิไปใจพี่น้องเลย เพิ่นก็มาหากันมาแต่ จำศีล มาแต่ออกพรรษาอยู่วัดป่า ชวนกัน ชวนกันเขาป่าเขาดงอีกแหละพี่น้องเอ้ย จักสิได้หยังก็รอลุ้นรอชม เห็นหยังก็เอา จังไหนกัน เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำนี่ บ่ได้ไปไสแหละ ต้องต่อแต่เกี่ยวเขาแล้วบาดนี่ แต่สิบ่ มีเวลาหากินนะ ซื้อก็บ่ไหวเงินก็บ่เงินบ่หลายพี่น้องเอ้ย โอ้กี่ซี่กกนี่ย่อย เงินก็จับจุดจับเจาะเนาะเพราะว่าเฮาก็บ่ได้หาเงิน อาศัย ช่อง YouTube ก็คือว่าล่ะพี่น้อง สามสี่ เดือน จังได้ อ้าขอจิหล่อบัดข้ามาจะสิพุดก่อน สองสามสี่ สี่ข่อย เออจิหล่อมันออกเลยเด้นี่ ไปกับแม่สองคน ป้าพายุหน่อยอยู่น้ำเพาะกับน้องมี ปั่นเขากับบริปั่นพี่น้องรถหลาย ไปกะ เอารถมาปั่น ปีนี้จักสิได้สำใด สิได้ขาลูกน้องหรือบ่ เจ้าว่าสิได้ขายข้าวในเล้าให้ลูกน้องก็บ่จัก อาเฮ็ดหยังแม่นี่เฮ็ดขาบ่ โอ้เฮ็ดดินเนาะดอกเดียวไปปะ มันบ่มีหมู่แล้วมันแห้งป่านนี้ เฮ็ดดินนะ สิไปเบิ่งเฮ็ดดินไปเลย หอดเลยพี่น้อง คือมัน มันอีเพิ่มให้น้ำมันได้ดิพี่น้อง น้ำ มีแต่น้ำพี่น้อง น้ำกักซากอยู่ ใส่เกือบสิ้นนานี่ มาค่ะเกือบบ้างนะเรียบร้อยพี่น้องมาเห็นแล้วนี่ นี่ เพื่อสิคุดเฮงนะพี่น้องเอ้ย เบิ่งมาลุ้นพี่น้องหัวใหญ่หัวน้อยมาลุ้นกันพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง ขุดลงไปเพราะว่า มันหัวเก่าพี่น้องหัวเก่ามันสิเหี่ยแบบนี้ นี่ คันได้ซ้ำนี่เนี่ย เอาซองเหงากับพ่อเอามาล้ำมือก่อนนะได้นี่ ลองเบิ่งพี่น้องสิได้หรือบอกเหงานี่ คิดว่าต้นนี้นะบัด มันอัน มันหัวเก่าพี่น้องเอ้ยมากับยายคือเก่าฮะแหละ หัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย หักเลิกเลิกเด้อผู้ อยู่ถามผู้ หัวแบบนี้พอดีแสบ เอาเอาไปอันเป็นหนึ่งพี่น้อง หนึ่งกินแสบได้ พี่น้อง พอสิได้ ขุดเมื่อย ได้ละ ตัวนี้เครือบ่ใหญ่พี่น้องมันก็เลยบ่ใหญ่ในเครือ ก็สิประมาณนี้พี่น้องกันเครือเครือใหญ่กับหัวใหญ่พี่น้อง กันเครือบ่ใหญ่ก็คือว่า ได้แต่ซ้ำนี้ เครือใหญ่กับชุนน้อยเดี๋ยวสิเห็นมันพี่น้อง เอาเดียวพี่น้อง โอ้ โอ้ย มันแน่นพี่น้อง พูดอีกก่อน พี่น้องเผื่อสิได้ มันเป็นอันนั้นมันเป็นขี้ติดขี้ดินพี่น้อง งัด แล้วก็ได้สองหัวตัวนี้ ตัวนี้หัวใหญ่พี่น้อง ขาวโซะอยู่ หัวใหญ่เลย ได้เลยพี่น้องเพราะว่าเงานี้มันมีสองหัว ป้าด โอ้ ตัวนี้หัวบางใหญ่เลย กันเครือใหญ่นะหัวใหญ่พี่น้อง เพราะว่าเครือมันเป็นน้ำเด็ มันต้องคอย ย่อออกไป เครือเดียว สองหัวพี่น้องสับกัน สับเลย แล้วก็ได้สองหัวคืน สับไปนำ มันอันนั้น มันตีบมัน ป้าตัวนี้หัวใหญ่เด็ อันเดียวหัวหนักยังพี่น้อง หัวที่สามพี่น้องตัวนี้ใหญ่ ใหญ่กว่าหมู่บาทนี่ ใหญ่กว่าโพดพอเนี่ย เครือมัน ใหญ่นี่ หัก มันตีบไหมเด้มันมันงัดกับกระไหม หัวใหญ่ขนาดเลย แตกเลย โอ้ไง แล้วก็ที่ปีนี้ได้เคยขุดมันอันนี้ ขุดไปขุดมาผัดม่วน หมุนเข้ามาพี่น้อง จังจะ ปาด หัวใหญ่เลย มันมีอยู่นี่นี่ นี่ นี่หัว หัวใหญ่ปานใดตัวนี้ ตัวนี้หัวใหญ่ พี่น้อง อันนี้ ต้น ที่เต็มกระสอบ กระสอบหัวอาหาร โอ้ ของยายคุดแห่งลายผม นี่แต่หัวบางใหญ่บางใหญ่ เบิ่งจะคุดจะเหงาแม่เนี่ย ก็หัวใหญ่แท้ บ่เครือมันใหญ่แน่นอน
สี่เงา
สี่เหงา สี่เหงาจ้ะ
จะได้ที่ถึงนะ เก็บมันจะกระจาย
ยื่งมือด้วยแม่
เก็บเก็บไปก้อนละก้อนละ
ยื่งมือด้วย ป๊าดพี่น้อง
คือมันพายุนะ
สี่เหงา ผู้ นี่แต่หัวบางใหญ่บางใหญ่ ป๊าดโธ่ สะอ่อนเด้ ใส่สองอันเต็ม ของเฮามันบ่มีเครือใหญ่เด้อยู่นั่น ป๊าดโธ่ อย่างยายๆแล้วขุดเป็น แล้วขุดบ่เป็นปานใดพี่น้อง จะมากระโดดแท้นี่ เหนียวขี้ดินนี่ผัดเหนียวนี่ พูดแหละบานนี้คือสิ รอบสุดท้ายพูดแหละ อาจจะกินกันแล้วเขาแล้วน้ำพูดแหละบานนี้
แค่ขายที่บ้าน
เขาก็เริ่มสุกเลย
แค่ขายก็มาหาคุกนะ
อืม แล้วเขายังมาหาขุดเอาโหป้าดโถผู้ดีกระตาหนึ่ง โอ้ โงนใส่โงนใส่ เดี๋ยวหัวบักใหญ่บักใหญ่พี่น้อง มือนะ มือเต็มอีกก็ได้ซ้ำหนึ่งมือที่สองมากกับบ่ได้หลายปานนี้นะแม่ มือนี่เพราะว่าตั้งต่อแต่มาคุดได้พี่น้องเอ้ย บ่ได้มาหาหน่อไม้ตั้งต่อแต่มาคุดอันนี้ เขาสิออกในใส่บ้าน ออกไปหันบ่ ไม่ใช่จะว่าให้เงินแต่งสำซองกับปัน
นี่
เฮ้ย หมุน
อันนี้ก็
อ้าวชัวมันไปใส่จ้ะ
หัวมันหมูมันอยู่นี่นั่น
เออ อืมโผพี่น้อง ป้าด บ่แม่นน้อยเด้อพี่น้องเอามาใส่ตัวนี้น้ำ สิได้เปลี่ยนกันหาอัพพี่น้องเอ้ย ทำสิกิน จะเฮ็ดหวานกับตู้เย็นนะพี่น้อง หวานเย็น หนึ่งหนึ่งซะก่อนพอมามาเฮ็ดอันน้ำหวานน่ะ ไป
มันได้หางโตเลย
ให้จังเห็น
ข้างหลัง นั่น
ยายจังเห็น
มันเขายิงหมูห้างแกงกะ ต้นแข็งกับตั้มพูง
ปาดอุ๊อุ๊มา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 แม่บักใหญ่นี่ บ่ไหว ดีนะคะบ่มาหมุนนี่
เอาแม่งะมันกินเลยไหม
สิกินน้ำก่อนพี่น้อง ออกจากถ้ำก่อน สิเปลี่ยนกันหาบ ยายหาบก่อน เอาแล้วเขาสิหาบน้ำดัง
เดี๋ยวมันจะต้มกับปลา
จะเต็มกระตาพี่น้องนะ
น้อยเลย เดี๋ยวจะทำให้
นี่แต่หัวบางใหญ่บางใหญ่ หัวใหญ่ห้องยายก็ใหญ่ สิบโมงครึ่ง
ที่บางคน เขาบอกเขาก็เอามาคุดมาคุดเอา
ก็หาต่างต่อมาขุดมันดิ กันตั้งต่อแต่มาขุดเอาได้ ขับมาหาใหม่คือมือน้ำมันบดได้หลาย โอ้หูกบด้วยนี่ นี่ หูกิ่งเกียง หาพี่น้องหา ปลายหมุนหมุนจนว่า หมุนจนว่าจน สิเป็นลมตอนหมุนนะ หมุนเข้าไปนะหมุนได้นะ หมุนออกมานะหมุนบ่ได้ จน หาทางออกบ่เห็นมันหก ใครเนี่ยแต่บ่หมุนไปถือแตน มันอีเพิ่มบ่แม่ บางคนก็เอิ้นมันแซงบ่
รอเขาก็จะ
เออเออ อันนี้มันอีเพิ่มจ้ะ อืม หนึ่งกระแสพี่น้องหอม หนึ่งนะ เมื่อหนึ่งแล้วก็เสียดหวานพี่น้องเว้ย โอเคพี่น้องฮะจิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องพายุพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สบายดี